ช่องฟางข้าวสาวเหนืออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเยลลี่ลูกๆนะ มันจะเปื่อยๆเพราะ นี่นะ นี่นะคะ ใส่ นี่นะคะ ไส้มันก็จะเป็นม่วงๆนะคะ น่ากินมาก เราซื้อมา2 อัน 20 บาท นี่อันนึง นี่ก็อันนึงนะคะ นี่ ใครอะ กินแต่เนื้อมันก็จะอร่อยเนาะ เราล้างมือก่อนนะคะ แป๊บนึงนะ ไปปิดด้าน ไม่เห็นจะอร่อยเลยเนาะ เนี่ย สบสได้เท่าไหร่คะ อ้าวแล้วผลตอบมาปิดค่ะสิ น่ากินเปรี้ยว อร่อยมาก นี่คือสวนบ้านเราเนาะ อันนี้ก็น้องอาบน้ำอยู่ เราจะมากลับไปซื้ออีกที่นามาเฟืองนะคะ เราซื้อที่นามาเฟืองเนาะ วันนี้นะคะ ก็เราก็อันนั้นเนาะ เรากินให้ดูเสร็จแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งตรงนี้นะ ตรงนี้ แล้วถ้าทุกคนอยากดูเรากินแบบสตรอเบอรี่ ลูกเป็ด ลูกบอล ลูก แล้วก็ลูกเทนนิส เยลลี่ลูกตานะคะ ก็ขอมากันเยอะๆเลยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย